เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เรื่องของกาชาดนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางสภากาชาดเนี่ยก็บอกว่าอยากจะให้ประชาชนที่มีสุขภาพดีเนี่ยมาช่วยกันบริจาคเลือดกันสักหน่อยครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่ามีความสำคัญคือตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าคือขาดอยู่นะครับ
อืม
คือทางผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติก็บอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเรามีความต้องการใช้โลหิตนะครับวันละประมาณ
ใช่ค่ะ
หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน ยูนิต แต่ปัจจุบันเนี่ยคือมีปริมาณโลหิตบริจาคทั่วประเทศเนี่ยนะฮะมีเพียงวันละ
อืม ลดลง
สองพัน ยูนิตเท่านั้นลดลงเยอะนะคือ
อาค่ะ
สองพัน ยูนิตเท่านั้นนะครับ ซึ่งอันนี้มันสำคัญอย่างไรมันสำคัญอย่างมาก
ใช่
เพราะว่ามันมีคนที่เขาต้องการเลือดนะครับ อย่างเช่นผู้ป่วยที่เป็นโรคทาลัสซีเมียต่างๆเหล่านี้เนี่ยหรือว่าคนที่เขาจะต้องไปทำการผ่าตัด
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดว่ามันไม่มีเลือด ก็อาจจะส่งผลอันตรายถึงชีวิตเลยนะครับ ก็อยากจะเน้นย้ำว่าใครที่สุขภาพแข็งแรงเนี่ยก็มาช่วยกันบริจาคเลือดกันสักหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปฉีดวัคซีนโควิดมานะครับ ก็ถ้าไปฉีดซีโนแวคมาเนี่ยก็ให้เว้นหนึ่งสัปดาห์ หลังจากนั้นก็มาบริจาคโลหิตได้ครับ ก็ฝากกันเอาไว้นะครับ ท่านไหนสุขภาพแข็งแรงพักผ่อนเพียงพอไปบริจาคเลือดกันครับ
อืม มีคนถามมาว่า อ่ะ แล้วถ้าฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ย อยากจะไปบริจาคโลหิตไปได้ไหมนะคะ เขาก็บอกว่าถ้าหากว่าฉีดซีโนแวคนะคะ ให้เว้น หนึ่ง สัปดาห์ อ่ะก็ไปบริจาคได้
ครับ
แต่ถ้าใครไปฉีด
ครับ
แอสตราเซเนกา มาให้เว้นประมาณ สี่ สัปดาห์นะคะ รวมถึงใครที่ฉีด
อือฮึ
จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน เหมือนกันก็เว้น สี่ สัปดาห์ ถึงจะไปฉีดวัคซีนได้ เอ่อไปบริจาคเลือดได้นะ
ครับ
แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครที่เพิ่งไปฉีดวัคซีนมาแล้วยังมีอาการข้างเคียงอยู่
ครับ
คือรอให้อาการดีขึ้นหายดีก่อนนะคะ ค่อยไปบริจาคเลือดนะ อันนี้ก็คือเป็นผลพวงมาจากสถานการณ์โควิดนั่นแหละ ก็เลยทำให้คนไปบริจาคเลือดลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีกำลังแล้วก็ไปไหวนะคะ ก็ไปช่วยกันละกันเนาะ